สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะคะ บทเรียนที่นำเสนอพี่น้องในช่วงนี้เป็นบทเรียนชุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราทั้งหลายควรศึกษานะคะพี่น้อง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็น หนึ่งในสามพระภาคของพระเจ้า ค่ะ ก็แบ่งปันไปแล้วในบทที่หนึ่ง พูดถึงลักษณะและหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพี่น้อง มีห้าตอนด้วยการแบ่งปันไปแล้ว ถ้าในกรณีที่พี่น้องต้องการ หรือว่าสนใจที่จะฟัง พี่น้องก็เข้าไปฟังได้ที่ YouTube ของคริสตจักรนะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Prakittikun Church Thai หรือจะเข้าไปเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู พระกิตติคุณ ขีด ซี เอ จุด ออร์ จี นะคะ ก็จะมีหลากหลายที่นั่น บทเรียนที่เป็นชุดที่เคยสอนมาแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ก่อนจะมาถึงบทเรียน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ เราได้มีโอกาสมาศึกษาพระวจนะพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ที่เราร่วมกันศึกษาอยู่นี้ให้เกิดผลเป็นที่ถวายสรรเสริญในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระบิดาที่รักขอพระวิสุทธิพระเจ้านำเราให้เราเข้าใจบทเรียน วันนี้เพื่อเกิดผลฝ่ายวิญญาณแก่เราทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องบทเรียน ในบทที่สอง ที่แบ่งปันไปนะคะก็คือ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบทที่สอง ในตอนแรกก็ได้แบ่งปันไปแล้วนะคะ พูดถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าประการ ชีวิตของคริสเตียนเรานะคะ เมื่อพระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ทรงเลือกเราและแต่งตั้งให้เราไปเกิดผล ผลที่คริสเตียนจะต้องเกิด ในชีวิตของเราคือผลฝ่ายวิญญาณเนื่องจากว่าเราดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ผลอีกอันหนึ่งก็คือผลแห่งการรับใช้นะคะพี่น้อง ผลพระวิญญาณที่ พระวิญญาณที่นำเสนอพี่น้องก็ อ้างอิงจากพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในคราวที่ผ่านมาคราวที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็แบ่งปันไปแล้วสี่ประการ ก็คือผลแรกเรื่องความรักความรักผลที่สอง ความปลาบปลื้มใจ หรือความยินดี ผลที่สามคือสันติสุขและผลที่สี่ ก็คือความอดกลั้นใจค่ะพี่น้องนี่สี่ประการแรกนะคะพี่น้อง ซึ่งผลเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาสำรวจแล้วเนาะว่าชีวิตเราเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็จะมาถึงตอนที่สองของบทเรียนมีห้าประการสุดท้าย จากผลพระวิญญาณเก้าประการเก้าประการนะคะ อยากจะอ่านพระคัมภีร์นำเหมือนเดิมในคาลาเตียบทที่ห้าไม่ใช่คาลาเตียบทที่ห้าใช่ละข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสามบอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจ สันติสุขความอดกลั้นใจ ความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพ อ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนการเช่นนี้ไม่มีพระบัญญัติห้ามไว้เลย ในคาลาเตียบทที่ห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะ พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์หลายฉบับอาจจะมี ความแตกต่างกัน แต่ว่าสื่อความหมายก็อันเดียวกันนะคะพี่น้องพี่น้องอาจจะอ่านพระคัมภีร์ที่มีความแตกต่างกันแต่ละเล่ม ที่แปลออกมายังไงก็ตามนะคะเราก็จะยึดพระวจนะพระเจ้าเป็นหลัก วันนี้เราจะมาในประการที่ห้าประการที่ห้าของผลพระวิญญาณจะพูดถึงความปราณี ความปราณีนะคะ ความปราณี จะนำพระคัมภีร์อ้างอิงจากมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบหก มัทธิวบทที่เก้า บทที่เก้าข้อสามสิบห้าก็ได้สามสิบห้า สามสิบหกนะคะบอกว่า พระเยซูจึงเสด็จดำเนินไปตามนครและหมู่บ้านโดยรอบทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้า และทรงรักษาโรคและความป่วยไข้ทุกอย่างของพลเมืองให้หาย ข้อสามสิบหกและพระองค์และเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขาด้วยเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งดุจฝูงแกะไม่มี ผู้เลี้ยงเน้นข้อสามสิบหกและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขาด้วยเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งดุจฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง พระคัมภีร์ข้อนี้นะคะเป็นพระคัมภีร์ที่บ่งบอกถึงพระเยซูคริสต์ เมื่อพระเยซูคริสต์ไปประกาศในที่ต่างๆและก็จะมีฝูงชนที่ตามพระเยซูคริสต์จำนวนมากมายติดตามไปเพื่อที่จะฟังถ้อยคำจากพระเยซูคริสต์ และเมื่อพระเยซูคริสต์มองประชาชนเหล่านั้นที่ติดตามพระองค์แล้วก็ อยากจะมา หาพระเยซูคริสต์ให้พระองค์ช่วยในเรื่อง การรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือ ปัญหาต่างๆที่เขามีอยู่นะคะเพราะว่าพระองค์ไปประกาศตามที่ต่างๆแล้วเมื่อคนเหล่านั้นที่พระเยซูคริสต์มองเมื่อพระเยซูคริสต์มองคนเหล่านั้นพี่น้องรู้ไหมคะ พระเยซูคริสต์ไม่ได้มองข้างนอกแต่พระเยซูคริสต์มองลึกไปในจิตวิญญาณของเขา ดังที่ข้อสามข้อสามสิบหกว่าและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขา ด้วยเขาถูกรังควาน และไร้ที่พึ่งดุจฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง ซึ่งพระเยซูคริสต์เปรียบเสมือนคนทั้งหลายที่ติดตามพระองค์นี้เหมือนฝูงแกะนะคะที่เขามีความกระหายอยากจะติดตาม พระเยซูคริสต์พูดถึงดวงจิตวิญญาณของคนเหล่านั้น พระองค์มีความสงสารเขามีความปราณีมีความเอ็นดูเขาสงสารเขาคือความปราณีความเอ็นดูความสงสารเพราะว่าพระเยซูคริสต์มองเอ่อลึกๆในจิตวิญญาณของคนนั้นว่าเขาถูกรังควานหมายความว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนนี้ในโลกนี้ถูก รังควานหรือรังแก ถูกรังแกรังควานจากจิตวิญญาณจาก หมายถึงว่าสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณ เขา ปรารถนาอยากจะได้คำตอบในเรื่องฝ่ายวิญญาณเหมือนกับทุกวันนี้นะคะมีคนจำนวนมากมายต้องการหาคำตอบของชีวิตและเขาก็ไม่พบ ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนทุกวันนี้ก็แสวงหาคำตอบแสวงหาความจริงในหลายๆรูปแบบเพื่อจะได้มาซึ่งความต้องการในเรื่องฝ่ายวิญญาณนะคะพี่น้อง ยังไงก็ตามเมื่อพระเยซูคริสต์มองเห็นประชาชนเหล่านั้นทอดเห็นประชาชนพระเยซูคริสต์ก็มีความสงสารมีความเอ็นดูปราณีเขาเพราะพระเยซูคริสต์บอกว่าเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง ฉะนั้นความปราณีนี่นะคะ ก็เริ่มต้นเป็นผลฝ่ายวิญญาณถ้าสมมติว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะ ให้เรามีจิตวิญญาณ มีจิตใจอย่างพระเยซูคริสต์ ให้เรามีจิตใจที่ เกิดความสงสารคนทั้งปวง คนทั้งหลายที่ต้องการ พระเจ้าให้เรามีจิตใจเมตตากรุณา แก่ ทุกๆคนนะคะอันนี้ก็เป็นเพียง สิ่งที่ยกให้ตัวอย่างพี่น้องเห็นถึงความปราณี แล้วเรามาถึงประการที่หก ผลพระวิญญาณประการที่หกความดีความดี จากมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดเอ่อมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบหกนะคะ ทำนองทำนองเดียวกันกับพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาเห็นเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ครั้งหนึ่งมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหกว่าทำนองเดียวกันกับพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพราะว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์พระคัมภีร์ในข้อนี้นะคะในตอนนี้ของมัทธิวบทที่ห้าเนี่ย ถ้าจะอ่านไปก็จะเห็นว่าเป็น คำเปรียบเทียบให้เห็นถึงว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะคะเปรียบเสมือนอะไรคะเปรียบเสมือนแสงสว่าง เปรียบเสมือนแสงสว่าง ฉะนั้นเปรียบเสมือนความสว่างที่ถูกจุดประกายโดยพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อเรามีความสว่างของพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราแล้วนะคะ เราก็ จะต้องให้ความสว่างนั้นออกไป อย่างพระคัมภีร์ในในข้อที่สี่อ่านย้อนขึ้นมานะคะว่าท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดแล้วไม่มีใครเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือน แสงสว่างฉะนั้นชีวิตของคริสเตียนนะคะเหมือนความสว่างที่ถูกตั้งไว้ ย่อมจะ นำความสว่างที่ถูกจุดโดยพระเยซูคริสต์นี้ส่องไปให้คนอื่นเห็นความสว่างนี้พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้เอ่ยถึงว่า เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านกระทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็หมายความว่าความสว่างหมายถึงว่าการกระทำดี ที่ออกจากชีวิตของเราสู่ผู้อื่น เพื่อสำแดงพระเยซู ในชีวิตคริสเตียนนะคะถ้าเราทำอะไรก็ตามจะเป็นความดีก็ดีจะเป็นการกระทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแจกจ่ายการให้ทานการถวายการกระทำดีกับคนต่างๆไม่ว่าจะในท่ามกลางคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตามสิ่งสำคัญนะคะเราต้องรู้ว่า เรากระทำดีนะเพื่อจุดประสงค์อะไร เรากระทำดีอะไรนะคะเพื่อจุดประสงค์เพื่อจะสำแดงชีวิตของพระเยซูคริสต์ให้คนอื่นเห็น พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าเมื่อ เขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะสรรเสริญใครคะสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ถ้า ถ้าเราเป็นคริสเตียนนะคะถ้าเราทำอะไรไป เราทำอะไรไปเราทำความดีทำอะไรก็ตามแต่ถ้าว่าผลกลับมาเนี่ยนะคะ เขายกย่องสรรเสริญ พระเจ้า แสดงว่านั้นคือความดีที่แท้จริงที่เราทำ ถ้าว่าเราทำดีไปเราทำดีทำอะไรต่างๆแล้วเวลาการ สรรเสริญหรือการยกย่องนี้กลับสู่ คือให้เราเนี่ยหมายความว่าเราได้รับการสรรเสริญเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่ถูกเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าหากว่าเขาเห็น การที่เราทำดีแล้วเขาสรรเสริญพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์แสดงว่าการทำดีนั้นเป็นผลดีจริงๆจากชีวิตของเราโดยผลพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดสำหรับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะคะเรามาดูประการที่เจ็ด ความสัตย์ซื่อ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อสี่สิบห้าถึงสี่สิบหกบอกว่า ใครเป็นบ่าวสัตย์ซื่อและฉลาดที่นาย ได้ตั้งไว้ให้เป็นใหญ่ในครอบครัวสำหรับแจกอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขากระทำอยู่ดังนั้นบ่าวผู้นั้นก็จะเป็นสุขบ่าวผู้นั้นก็จะเป็นสุขอีกครั้งหนึ่ง ใครเป็นบ่าวสัตย์ซื่อและฉลาดที่นายได้ตั้งไว้เป็นใหญ่ในครอบครัวสำหรับแจกอาหารตามเวลาเมื่อนายมาพบเขากระทำอยู่อย่างนั้นบ่าวนั้นก็เป็นสุข พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง ความสัตย์ซื่อของเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียน ความสัตย์ซื่อที่นี่นะคะหมายถึงว่า หมายถึง สั้นๆให้พี่น้องเข้าใจก็คือว่า เป็นที่ เป็นที่น่าไว้วางใจ เป็นที่น่าไว้วางใจ หรือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นที่น่าไว้วางใจ หรือว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบหรือเอาจริงเอาจังให้ความหมายสามประการความสัตย์ซื่อ เอาจริงเอาจัง เป็นที่ไว้วางใจ และรับผิดชอบ ยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนที่สัตย์ซื่อนะคะ ต่อภารกิจการงานของพระเจ้า ไม่ว่าการงานใดๆก็ตามที่เราได้รับให้ทำ ถ้าหากว่าเราเอาจริงเอาจังในงานนั้น ถ้าหากว่าเรารับผิดชอบในงานนั้น และทำให้พระเจ้าไว้วางใจเราได้ แสดงว่าเราเป็นทาสหรือเราเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ ที่นายได้ตั้งไว้ ในการดูแล ครอบครัวของพระเจ้าดูแลการงานของพระเจ้านะคะยกตัวอย่างว่า ใครเป็นทาสที่สัตย์ซื่อและฉลาดที่นายได้ตั้งไว้เป็นใหญ่ในครอบครัวสำหรับแจกอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขากระทำอย่างนั้นบ่าวผู้นั้นก็เป็นสุขทาสผู้นั้นก็เป็นสุขหมายความว่า ถ้าเราเป็นคริสเตียนที่สัตย์ซื่อนะคะ ไม่ว่า งานอะไรก็ตามที่เราได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบในงานพระเจ้าอ่ะพระเจ้า จริงอยู่ว่าเราอาจจะได้รับ หยิบยื่นจากคริสตจักรให้เราทำแต่จริงๆแล้วพระเจ้าก็ทำงานผ่านทางคริสตจักรให้เรารับผิดชอบงานแต่ถ้าในกรณีที่เราเป็น คริสเตียนที่สัตย์ซื่อ เราจะต้องเอาจริงเอาจังในงานนั้น รับผิดชอบในงานนั้นแล้วก็ทำให้เป็นที่ไว้วางใจได้นะคะมันก็ทัศนีบาลให้เราทำเราก็ทำให้เป็นที่ไว้วางใจได้ฉะนั้นพระคัมภีร์ว่าเมื่อ นายมาพบเขาก็ทำอยู่อย่างนั้นหมายว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรขึ้นจะมีความยากลำบากจะมีปัญหาจะอะไรก็ตามเราก็ยังตั้งมั่นคงที่กระทำการ งานนั้นอย่าง ไม่หยุด พระคัมภีร์ว่าบ่าวผู้นั้นก็จะเป็นสุขบ่าวผู้นั้นจะเป็นสุขนะคะ อ่าเรามาประการที่แปดความสุภาพอ่อนน้อมความสุภาพอ่อนน้อมในสุภาษิต ข้อที่สามถึงข้อที่หก บอกว่าจงรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์จะกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นพระคัมภีร์ที่จะมาช่วย เกื้อกูลหมายว่าสนับสนุนกับหัวข้อที่บอกว่าความสุภาพอ่อนน้อมที่จริงก็มีเยอะอยู่แต่ว่าเอาข้อนี้มา ถ้าหากว่า เราเป็นคริสเตียน ที่มีความสุภาพอ่อนน้อมฝ่ายวิญญาณจริงๆนะคะ ไม่ว่าในกรณีใดๆ เราต้อง ยอมรับให้พระเจ้า เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราถ่อมใจลงหมายถึงว่าถ่อมใจลงยอมรับให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและยอมรับพระองค์ในทุกทางในการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราต้องให้พระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเราและจัดการทุกอย่างในชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าเราเป็นคนมีความสุภาพอ่อนน้อม การยอมรับพระองค์เข้ามาชีวิตของเราหมายความว่าเรา ไม่คิดว่าเรานั้นสามารถทำได้หรือเราไม่คิดว่าเราเก่งที่จะทำได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ว่าเราจะมีความรู้สูงไม่ว่าเราจะเรียนสูงอะไรก็ตามแต่ว่าในทุก กรณีทุกงานทุกอะไรที่เราจะทำแม้แต่ว่าไม่ใช่งานรับใช้พระเจ้าอย่างเดียวนะคะการดำเนินชีวิตประจำวันของเรางานที่เราทำหรือ ในการดำเนินชีวิตประจำวันล่ะ เราให้พระองค์เข้ามามีส่วนเรายอมจำนนชีวิตของเราต่อพระองค์ แล้วพระสัญญาของพระองค์ก็บอกว่าพระองค์จะทำวิถีของเราให้ราบรื่น ค่ะประการ ที่เก้านะคะ ของประธานประการที่เก้า หมายว่าผลผลประการที่เก้าการรู้จักบังคับตนจากสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ด บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเองให้แก่เรา พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่ อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากไปถึงทิโมธี ทิโมธีซึ่งเป็นลูกฝ่ายวิญญาณ เป็นการ เตือนหรือบอกทิโมธีนะคะว่า เมื่อทิโมธีได้รับการ วางมือ เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า แล้วก็มีของประทานต่างๆที่จะนำมาสู่การรับใช้พระเจ้า พระเจ้าก็พระคัมภีร์นี้อาจารย์เปาโลก็หนุนใจว่าไม่ให้มีความ หวาดกลัว ไม่ให้มีความกลัวในการที่จะใช้ของประทานที่ได้รับการวางมือแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนั้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันนั้น ให้ใช้ของประทานนั้น ด้วยจิตใจที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรักและการรู้จักบังคับตน ให้ใช้ด้วย ความรักให้ใช้ด้วย ฤทธิเดชและให้ใช้ด้วยการรู้จักบังคับตน อันนี้เป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะคะเพราะว่า เวลาเราเป็นคริสเตียนแล้วเวลาเราเป็นคริสเตียนนี่นะคะ พระเจ้าประทานพรสวรรค์ความสามารถ ความรู้หรือของประทานต่างๆให้เราที่เป็นคริสเตียน บางครั้งนะคะบางครั้งเราเป็นคริสเตียนนี่นะคะ เราใช้ของประทานที่พระเจ้าให้เรานี่ใช้โดยไม่ได้อาศัย ฤทธิ์จากพระเจ้าใช้โดยไม่ได้ใส่ความรักโดยเฉพาะแล้วไม่รู้จักบังคับตนเองในการใช้ของประทาน หลายคนก็ใช้ของประทานในการแบบ อวดนะพี่น้องอวดองค์ทนงตัว ว่าเราได้ของประทานเรามีความรู้เรามีพระพรอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเวลาเรารับใช้พระเจ้านะคะ การรู้จักบังคับตนหมายความว่ายับยั้งชั่งใจเราจะทำอะไรเราต้องยับยั้งชั่งใจรู้อะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สูงเราจะมีพรสวรรค์มีของประทานมีตลาดอะไรก็ตามเราต้องใช้ เราต้องรู้จักการบังคับตัวเองยับยั้งชั่งใจควบคุมตัวเองนะคะถ้าว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เราก็จะกลับกลายเป็นคริสเตียนที่อะไรคะ อวดองค์ทะนงตัว เย่อหยิ่ง และก็ภูมิใจในตัวเอง ที่ตัวเองสามารถได้ทำได้จริงๆแล้วนะคะพี่น้องทุกอย่างในชีวิตของเรา เป็นมาโดยพระเจ้าและพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ประทานให้กับเราในเรื่องของประทานความรู้อะไรต่างๆในชีวิตของเรานะคะพี่น้อง ในผลของพระวิญญาณ เก้าประการนะคะและประการห้าประการสุดท้าย ก็คือ ความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนและการรู้จักบังคับตน พี่น้องที่รัก ในของประทานเก้าประการเนี่ย ของประทานในเก้าประการนี้ ก็เป็นของประทานที่พระเจ้าให้เรา สำหรับชีวิตคริสเตียนทุกคนที่ดำเนินชีวิตโดยฝ่ายวิญญาณนั้นจะต้องออกผลในเก้าประการ พี่น้องที่รัก แล้วก็แปดประการที่กล่าวถึงนี่นะคะ จะต้อง เราสามารถทำได้ถ้าหากว่าเรา ได้เรียนรู้ของประทานชนิดแรกคือความรัก พี่น้องที่รักถ้าหากว่าเราสำรวจดูชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราขาด เราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในของประทานในเก้าประการ เราอาจจะทำได้แต่อาจยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง ฉะนั้นก็จำเป็นนะคะในทุกๆวันที่เราจะต้องอธิษฐานขอ ถ้าสมมุติว่าเรา ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเราสำรวจดูเราก็อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพิ่ม พลังเพิ่มสิ่งนั้นให้กับเรา ให้เราทำได้ ยกตัวอย่างว่าความดีความปราณีหรือว่าความอดกลั้นใจการบังคับตนยกตัวอย่างนะคะถ้าเราทำไม่ได้เราต้องอธิษฐาน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราทำได้เพราะอะไรคะเพราะว่าผลเหล่านี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระเจ้าก็ต้องการให้เราเกิดผลฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายวิญญาณคือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะพี่น้องตลอดชีวิตนั้นเราทำไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่อย่างไรก็ตามวันต่อวันเราต้องอธิษฐานนะคะพี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะวันนี้ขอให้ลูกมีจิตใจที่ รู้จักบังคับตนเองขอให้ชีวิตของลูกมีความสุภาพอ่อนน้อมขอให้ลูกได้สัตย์ซื่อต่อพระองค์อะไรก็ตามที่เราจะอ่านเนี่ยเราอยากจะอธิษฐานใน ทั้งเก้าประการของผลฝ่ายวิญญาณนะคะพี่น้อง และข้าพเจ้าก็เชื่อแน่ว่าบทเรียนนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่จะเป็นพระพร ด้วยการออกผลฝ่ายวิญญาณถวายแด่พระเจ้านะคะพี่น้องค่ะตอนสุดท้ายนี้ก็จะนำพี่น้องในการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะสำหรับบทเรียน ที่เราได้ศึกษาร่วมกันในเวลานี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับ โอกาสได้ศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะพระเจ้าให้เกิดผล ในชีวิตของเรา ขอพระวิสุทธิพระเจ้าช่วยกู้เราเพราะว่าเราเป็นเพียงมนุษย์เราเนื้อหนังเราเป็นคนบาปก็เราก็ต้องการให้พระเจ้าชำระความผิดบาปของเรา และขอพระองค์ทรงโปรดเพิ่มพูน พลังต่างๆเพิ่มขึ้นสำหรับของประทานต่างๆนี้ให้กับเราทั้งหลาย ลูกจึงอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและมอบบทเรียนนี้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน ค่ะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ เราจะพบกันในบทที่สามครั้งต่อไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ